ความสงสัยเกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์บางคนถามว่าไสยศาสตร์นั้นมีจริงหรือไม่นั้น
สวัสดีครับ
อันนี้เป็นฝ่ายที่เราเชื่อใช่ไหมฮะว่ามีจริง
แต่งมาขนาดนี้คุณไม่เชื่อเหรอฮะ
คนเรามันก็มีไสยศาสตร์ที่แต่งเหมือนจริงบางคนก็หลอกลวงก็มีนะฮะ
ผมไม่ได้มาเพื่อเล่นๆ
อันนี้โอเคคุณนุ้ยมีจริงคุณนุ้ยเชื่อนะครับแต่อีกฝ่ายนึงเขาไม่เชื่ออันนี้ก็คือเป็นฝ่ายกลุ่มของคุณโป๊งเหน่ง
ครับ
เชิญยิ้มนะครับ
อันนั้นมันเรื่องของเขา
สวัสดีครับคุณโป๊งเหน่งครับสวัสดีครับ
อดีนะ
วันนี้เราจะมาคุยกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์มีจริงหรือเปล่าอ่ะเริ่มจากของคุณนุ้ยก่อนนะฮะ
แต่งตัวเหมือนอาจารย์หนูเลยนะ
ผมอาจารย์นุ้ยกันเองฮะ
อ๋อรับจ้างสักอะไรหรือเปล่า
สักหมา
ได้ข่าวว่าเวลาคนที่ทุกข์ใจกุ้มใจเนี่ยก็จะมาหาเรา
ก็จะมาหาผมก็จะแผ่เมตตาให้กับเขา
แผ่เมตตาหรือหลอกลวงครับ
ผมก็ไม่ได้เอาอะไรจากเขา
สักครู่ แผ่เมตตาคือยังไงฮะ
ก็แผ่เมตตาให้เขาเขาก็มาทำบุญของที่เอามาทำบุญเสร็จปุ๊บผมก็จะไปทำบุญต่อ
เอาง่ายๆเลยฮะคุณนุ้ยคิดตังค์เขาไหม
คิดสิครับไม่คิดให้อะไรแดกกันล่ะครับ
เขาไม่หยุดอย่างนี้ผม
ใจเย็นครับใจเย็นนะฮะ ขอเวลาสักครู่ครับคุณโป๊งเหน่งใจเย็นครับ
คือมันหมั่นเคี้ยวอะครับคุณเปิดโอกาสให้ผมพูดบ้างสิ
เอางี้ คุณถามเขาเลยดีกว่าถ้าเขาไม่เชื่ออะไรเขาก็ถามผมมา
เดี๋ยวถามเดี๋ยวใจเย็นก็ถามว่าคุณคิดเงินเขาไหมฮะคิดตังค์ไหมเวลาคนมาหาคุณ
คิด
ก็คิดบ้างเป็นค่าครู
อ๋อคิดมากเป็นค่าครู
ค่าครูเฮียอะไร 7,000 ครูได้9 บาท 10 บาทก็พอแล้วคุณ
คุณรู้ได้ว่าคิด
ผม
7,000
12 บาทผมคิดค่าครูแค่12 บาทแต่ที่เหลือเศษ 6,000 กว่าบาทผมก็ไปถวายวัดที่วัดบำรุงตนตำบลกระเพาะอำเภอลำไส้จังหวัดลำตัว
วัดนี้อยู่ที่ไหน
อยู่แถวเชียงใหม่
<laughs> อ๋ออยู่เชียงใหม่เขาบริจาควัดนะคุณโป๊งเหน่ง
แหละฮะ
เขาได้แค่12 บาทเท่านั้นเอง
ครับผม
แล้วคุณคิดว่ายังไงฮะเขาหลอกลวงไหม
พวกนี้พวกหลอกลวงมาช่วยให้คนแบ่งเบาภาระให้คนสบายใจสมมุตินะผมเป็นผู้หญิงเนี่ยผัวหนูไม่กลับบ้านแกคุณหมอนุ้ยช่วยหน่อยกันจะทำไงคะ
ถ้าเป็นลักษณะนี้คุณจะช่วยยังไง
ต้องถามวันเดือนปีเขาก่อน
ครับ
ว่าเขาเกิดวันอะไรแล้วก็ถามวันเดือนปีของสามีเขาบางทีปีมันชงกันมันไม่กินเล่นกันมันก็ต้องแยกทางกัน
ไม่ชงแล้วจะกินกันยังไงล่ะ
จะไปไม่เกี่ยวคนละชงกันนะไม่ใช่ครับคุณโป๊งเหน่งอยู่นี่ฮะแป๊บนึง
คือสอนศีลมันไม่กินกัน
ครับ
นะอยู่กันไม่ได้มันก็ต้องแยกทางกันแต่ว่าเอ้ยดวงพอที่จะเรียกกลับมาได้ผมก็จะเรียกกลับมา
คือเรามีวิธีแก้
ใช่ครับ
ไม่หลอกลวงเขาไปทำอะไรไม่ดีเหมือนกับเณรพัดลมเลยไม่ใช่นะฮะ
เนนแอร์อะไรเงี้ย
อ่ะลองถามมาดิ
ครับผม ฮะ
จะทำไงให้ผัวหนูกลับ
อ่ะเขาคุณจะทำยังไง
ภายใน3 วัน 7 วัน
โทรไป
โทรไป
ผมก็โทรไปอ้าวคุณอยู่ไหนเนี่ยเมียคุณรออยู่นะ บอกโอ้ติดงานอยู่ต่างจังหวัดอ้าวเสร็จงานแล้วรีบกลับมาหานะเขาก็มา
ครับ
แค่นี้
เดี๋ยวทำไมกลับง่ายจังอะ
เขาแค่นี้
เนี่ยเหรอพิธีของมึงเนี่ย
เดี๋ยวใจเย็น
แล้วคุณจะให้
ตัวไอ้บ้ากูโทรเองก็ได้
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องที่จะบอกพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ จะหาความสนุกสนานรื่นเริงได้จากที่ไหนนะครับ นั่นก็คือช่อง Right Comedy อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดปุ่ม subscribe กดเลยครับกดเลย ปะโทกดเลยดิ ไปละ bye.